มาแล้ววันนี้เนาะสวัสดีนะคะ สวัสดีช่วงบ่ายๆเนาะอากาศแบบโอ้โห
สวัสดี เย็นมาก
อากาศรุนแรงมากนะคะทุกคนโอ้โหสวัสดีท่านผู้ชมทั้ง 82 ท่านเนาะ
ขอบคุณค่ะนะคะ
นี่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะวันนี้ปุ้ยมากับพี่ขวัญนะคะ
ค่ะเรามาเปิดตัวกับรถตัวที่เราจะนำเสนอวันนี้ Toyota Fortuner เครื่อง 3,000 ปี
นี่เลยเนาะ ใช่แล้ว
2007
ราคาอยู่ที่ 519,000 บาทเนาะ
โอ้โหงั้นเรามาดูกันดีกว่าว่า
นี่เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันเลย
ข้างในจะสวยแค่ไหนนะคะ
เนาะ อ่ะ
กุญแจก็สวยค่ะน้องปุ้ย
นี่เป็นกุญแจรีโมทเนาะใช้งานได้ปกติ
ไม่ชำรุดเลยนะคะขนาดปี
ใช่แล้วค่ะ
07 นะแปลว่าเจ้าของดูแลดีมามากนะคะ
เนาะ อันนี้เป็นสีขาวนะคะสีขาวตัวนี้มีจมูกเนาะดูหน้าตาของเขาก่อนนี่
นี่ จะเป็นโฉมของเขา
ใช่แล้ว
จมูกเนี่ยไว้ระบายอากาศนะคะความร้อนพี่ขวัญบอกเลยถ้ารถมีจมูกตัวดีนะถ้าขับคันนี้นะคุณไม่ต้องพักรถ
อือหือ
ก็ได้
เพราะว่ามันระบายความร้อนออกเนาะ
มีตัวระบายอยู่แล้วระบายความร้อนอยู่แล้ว
ใช่ กระจังหน้าเนาะโครเมียมตัดตรงนี้จะเป็นสีเทานะคะ
ใช่สวยนะน้องปุ้ย
เนี่ยมันตัดกันตัวนี้เป็นตัว
นะคะ
smart แต่งพิเศษชุดแต่งรอบคัน
กระจกตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าตัว safety นะคะการมองเห็นนะคะตามด้วยล้อ หน้ากว้าง อย่างสวยนะคะล้อแม็กอย่างดีหน้ากว้างนี่มีผลดีต่อการขับขี่นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้จะหนืดถนนนะคะมาต่อด้วยบันไดข้างน้องปุ้ย
นี่ เนาะ บันไดข้างโอ้ที่
สองข้างนี้ก็หลายพันเลยนะคะออกป้ายแดงมา
ใช่ ให้ดูขอบยางประตูนะคะยังใหม่มากเลยค่ะเนาะ
ยางคุณลูกค้าก็ใช้ต่อได้เลยนะ
นี่
ดอกยางก็ยังมีใช้งานยาวๆได้เลยค่ะ
เนาะ มีแหลกหลังคาด้วยนะคะตัวนี้นี่
ที่สำคัญด้วย ดีเซล
ได้เป็นเครื่องดีเซลที่สำคัญโอ้โหดูแลง่ายไม่จุกจิกเนาะ
แต่งเต็มด้วยสเกิร์ตรอบคันอีกแล้วก็นี่ค่ะมีคิ้วด้านหลังนี่สวยงาม
เนาะ
น้องปุ้ย
เซ็นเซอร์ถอยครบ
แล้วก็มีไฟนะคะไฟเบรกด้านบนนะอันนี้สำคัญเวลาจอดลงจอดรถหรือเวลาเปิดประตูก็เป็นไฟแยกไฟแยกเนี่ยข้อดีของมันเวลาเราเปิดรถน้องปุ้ย
เลยโอ้โห เนาะ
มันนี่ค่ะ
ค่ะ
คือมันก็ยังมองเห็นตรงนี้บางรุ่นไม่มีเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุได้เลย
เนาะ
นะคะ
เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกัน
อันนี้นะคะเดี๋ยวบอกก่อนว่าเป็นถ้าเป็นตัวรุ่นเก่าเนี่ย 4 wheel จะเป็นเกียร์2หัวอย่างแบบนี้แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่จะเป็นแบบหมุนอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่แล้ว
ระบบไฟฟ้า automatic แต่ตัวนี้ใช้มืออยู่
อ่าฮะ
ใช้มือข้อดีของการใช้มือเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันเวลาเกิดพังเกิดซ่อมบำรุงมันไม่แพงเท่า
ใช่มันไม่แพงเท่าตัวระบบไฟฟ้า
ตัวระบบไฟฟ้า นะคะตัวนี้สามารถขับเคลื่อน4ล้อ
ค่ะ
นะคะได้เลยนะคะถ้าสมมุติเราขึ้นภูเขานะคะตัวนี้สำคัญที่สุดคือ 4 wheel
อืม
นะคะเนี่ยค่ะจะมีทางลาดทางชัน นะคะและสามารถนี่ค่ะน้องปุ้ย
โอ้โห
เปิดเพลงอะไรกดปุ่มตรงนี้ได้เลยวิเท่าตัวท็อปเลยหรือเปล่าเนี่ยตัวไหนนะ
เนาะ ใช่เป็นตัวท็อปค่ะเป็นตัว V
ตัว smart หรอ
ตัว V ตัวท็อปตัว smart ได้ชุดแต่งพี่ขวัญคือทุกอย่างคันนี้คือครบหมดเลย
คอนโซลด้านหน้าตรงเนี้ย
อ่ะ
ถ้าตากแดดแล้วพี่ขวัญบอกเลยนะ
ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะกรอบแตกแล้วค่ะกรอบน้ำมันเนี่ยเหนียวเยิ้มนะคะอันนี้ดีมาก
ใช่ เนาะ
ดีมากค่ะอันนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า 519,000 บาทแถมส่งได้84งวดแล้ว4 wheel ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะตัวนี้ก็บอกเนาะดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 10% นะคะลูกค้าเพราะว่าเป็นรถปี 07 เนาะเป็น Fortuner
เบาะหลังสวยไหมคะน้องปุ้ย
โอ้โหพี่ขวัญดู
ไม่
คือมีพรมกระดุมรอบคันพี่ขวัญ
เพดานก็ไม่ย่น
ใช่ดูกิฟทุกตัวอยู่ครบหมด
ดูนะคะ
ค่ะ
สวยกิ๊บ
สะอาดเรียบร้อยเบาะโอ้โห
ดูดิคะ ปกตินะคะรถเก่าๆเนี่ยถ้าดูแลไม่ดีมันจะกรอบแตกหักนะน้องปุ้ยเนาะ
ใช่แล้วตรงนี้นี่เป็นขนหมดแล้วพี่ขวัญ
เนี่ยพวกเนี้ย นี่ยังเดิมๆของเขานะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยพี่ขวัญเอาให้ดูนี่เดิมๆของเขาเลยนะค่ะ
ตัวนี้ก็จะตกผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่อะพี่ขวัญ
ผ่อน
519,000 บาท
ไม่เกิน 10,000 ค่ะน้องปุ้ย
เนาะอยู่ราวๆนี้ผ่อนไม่เกิน
8-9,000 มา
อยู่ประมาณ 8-9 พันค่ะ อยู่ราวๆนี้เลย
แต่บางคนอยากดาวเยอะผ่อนน้อยก็รีบบอกมาเลยนะ
ใช่ถ้าอยากดาวเยอะๆอยากผ่อนสบายๆเราก็มีให้เนาะพี่ขวัญเปิดห้องเครื่องไหมคะ
ได้ค่ะนี่เลย
โอเค
แผ่นกันความร้อนนี่รถปี 07 ยังเดิมๆของเขาอยู่เลยคงความสมบูรณ์ของรถเขาอยู่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสายยางท่อยางอะไรไม่มีกรอบนะคะตรงนี้นะคะเดิมๆจริงๆเลยใช้งานต่อได้เลยนะคะรถปีนี้แล้วดูแลได้ขนาดนี้ถือว่าสมบูรณ์
เนาะ ดู เนาะ ดูหม้อน้ำยาทุกอย่างน้ำยาหล่อเย็นหม้ออะไรทุกอย่างคือฝาเขาที่แบบว่าไม่มีแตกกรอบไม่มีหักนะคะเพราะปกติรถปี 07 แน่นอนเลยหนึ่งแตกฝาหายไปหมดแล้วค่ะ
ไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ถือว่า
อันนี้โอ้โห
สวยสมบูรณ์
ใช่
ไฟก็สวยกิ๊บส่องแสงสว่างได้กว้างเพราะตาไฟของเขานี่โฉบเฉี่ยว
เนาะ
เนี่ยมองได้ไกลไฟตัดหมอกครบนะคะ
นี่เลย ใช่สมบูรณ์มากพี่ขวัญคันนี้แล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นแบรนด์ที่ก็เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ตลาดเป็นแบรนด์ที่ยอดนิยมเนาะ
มา ความแข็งแรงสูง
กับ Mazda CX-3 คันนี้เนาะเครื่อง 2,000 เบนซินนะคะตัวนี้ปี 2018 ราคา
โดดเด่นโดยสีแดงอีก
ราคา 639,000 บาท
โอ้ยออกป้ายแดงเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห
แดงเกือบล้าน
ล้านหน่อยๆอยู่ใช่ค่ะรูปลักษณ์หน้าตาของเขาจะโฉบเฉี่ยวสวยงาม
นะคะเป็นล้านนะคะ
ก็บ่งบอกเป็น Mazda เนาะ นี่โลโก้ของเขาตรงนี้กันกระจังหน้าข้างหน้าของเขาเนาะ จะเป็นเหลือบๆโครเมียมสีเทา นี่ไฟตัดหมอกไฟคือทุกอย่างครบหมดสมบูรณ์หมดเนาะกันชนเขาก็จะตัดด้วยสีดำเพราะว่ามันเป็นชุดแต่งรอบคันเลยสีดำ
ค่ะ
ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะคันนี้เพราะว่าเป็นรถปีใหม่
สวยนะน้องปุ้ยนะ
ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 ถึง 3.89
ถ้าขับพวกมาสด้านี่ต้องเล่นสีด้วยนะ
เนาะ
มาสด้าเนี่ยเล่นสีแดงสีอะไรเงี้ยจะโด่ดเด่นมากถ้าคุณดาวนิดนึงคุณก็ส่งอยู่ประมาณหมื่นนิดๆเอง
ใช ใช่อยู่ประมาณ 11,000ตีไป
นะคะ
12,000 อะ
ใช่
ถ้าลูกค้าอยากฟรีดาวน์ตีไปผ่อนประมาณเดือนละ12,000หน่อยๆ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราให้มาดูตรงล้อแม็กตรงยางหน่อยพี่ขวัญโอ้โหล้อแม็กก็สวยแล้วค่ะ
สวยเนาะ
นี่เลย แม็กของเขาจะเป็นคล้ายๆเป็นสีเทาเนาะแต่ว่ามันตัดตรงนี้เงาๆหน่อยหนึ่งดูแล้วมันจะเด่นมาก ตัดกับโลโก้ของเขาตรงล้อแม็กแล้วก็ยางก็คือใช้งานได้ปกตินะคะยังใหม่อยู่เนาะ ไฟเลี้ยวบนกระจกมองข้างของเขาก็จะยาวนี่เลย
ชัดเจน
ใช่มีเซ็นเซอร์ถอยมีทุกอย่างครบหมดเลยนี่โอ้โหพี่ขวัญ
กว้างดูข้างนอกเหมือนเล็ก
ด้านในโอ้โห
ดูข้างนอกเหมือนเล็กค่ะท่านผู้ชมแต่พอเปิดมาข้างตรงนี้กว้างมากเลยนะคะ นี่มีไฟให้ด้วยเวลาเราเอาของมาเก็บกลางคืนนี่ที่แขวนนะ
มีไฟ
ถ้าสมมุติเรามีของต้องแขวนนะแปลว่าเบาะตัวนี้ก็สามารถพับเบาะ
ใช่ พับได้ค่ะ
พับได้สุดถึงนู่นเวลาใครจะขนของเยอะๆนี่เหมาะมากเลยนะคะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ โอ้โหป่าพี่ขวัญพาดูด้านในกันหน่อยนี่เลยโอ้โหมีปุ่ม push start เนาะ นี่มีจอ ถอยโอแอร์มาแล้วตัวนี้ก็ที่สำคัญเนาะไมล์วิ่งอยู่แค่ 40,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะภายในก็จะเป็น เบาะหนังดำตัดตะเข็บแดงหน่อยๆก็ บ่งบอกได้ออกแนวสปอร์ตนี่
ดูโหลเลยนะ
ใช่ค่ะพี่ขวัญสวยมากเลย
แต่ดูข้างนอกเหมือนเล็กแต่พอเข้ามามองข้างในกว้างโออาดูดีมาก
เนาะ
นะ
คือก็
หัวเกียร์ก็แนวสปอร์ตเนาะคะ
บ่งบอกได้มาด้าฟังก์ชันของเขาภายในรถจะแบบว่าทันสมัยและล้ำมากเลยพี่ขวัญ
เขาออกแบบแบบล้ำสมัยเลยใช่ไหม
ใช่ดูจอของเขา
แล้วได้ปีใหม่ด้วย
ใช่
ปี18
นี่ฟังก์ชันของเขาก็ นี่เลยค่ะเราก็จะมีปรับโหมดอยู่ตรงนี้ด้วย
ไม่ต้องไปใช้มืออะไรเลย
ไม่ต้องใช้ตรงนี้ก็ได้ค่ะเราปรับตรงนี้ได้เลยนี่
เขาออกแบบอยู่ตรงนั้นเนื่องจากเวลาเลื่อนไปจับเกียร์มันจะง่ายใช่ไหม
เราหมุน ใช่ อ่ะ อันนี้เราปรับโหมดมีเนมีทุกอย่างอยู่ในนี้ปรับทรงปรับเสียงอยู่ในนี้หมดเลยนี่ค่ะนี่ปรับได้ใช่ค่ะ
ครบจริงๆครบจริงๆ
เนาะที่วางกงวางแก้วคือทุกอย่างมีหมดดูพวงมาลัยนะคะโลโก้ทุกอย่าง แอร์แบ็กทุกอย่างเนาะพี่ขวัญยังใหม่ ใช่ครบหมดเลยแล้วก็ที่สำคัญมาด้าของเขามันจะเป็นตรงเนี้ยสะท้อนเป็น3มิติให้มองเห็นพวก ความเร็วพวกเวลาที่เราวิ่งอะไรอย่างเงี้ย มันจะเห็นได้ชัดเจน
ค่ะ
บอกได้เลยนะคะ แท้แท้ทั้งคันแม้กระทั่งที่รองเนาะพี่ขวัญ
แท้หมดเลย
คือมาจากโชว์รูมเลยติดแดงหน่อย
หลังคาก็ไม่เตี้ยพี่ขวัญมองข้างนอกเหมือนหัวจะเตี้ยแต่ไม่นะคะเขาดูโป่งขึ้นไปนะคะ
กว้างค่ะพี่ขวัญใช่ กว้างมาก
เนี่ยค่ะเขาดูโป่งเขาโค้งเว้านะคะ ตัวสูง180กว่านี่ไม่มีติดนะคะ
ใช่เบาะข้างหลังของเขาก็สามารถพับได้นะคะ มาดูด้านหลังกันหน่อย
ด้านหลังก็ อุ๊ยเบาะเขาออกแบบแนวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเว้ารับตรงช่อง บั้นท้ายเราด้วยนะ
ใช่ช่วงตัวเรา
ให้ทำให้ไม่
ไม่เหนื่อย
เหนื่อย
อ่ะ
ไม่
นั่งทางไกลสบาย
นั่ง3คนเบลมี3อัน
ๆใช่แล้วค่ะ
ไม่ต้องกังวลนะคะตัวนี้
ตรงนี้จะตัดเหมือนคล้ายๆกำมะหยี่นะแต่ว่า
ใช่
บอกไม่ถูกว่าเป็น จะออกหนังก็ไม่หนังอะค่ะ
ดูกว้างดูกว้าง
ใช่
นะคะวันนี้พี่ขวัญลาก่อนโชคดีมีชัยค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะ สวัสดีค่ะ